สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ครอบครัวของ เพย์ออล ครับ เพย์ออล แอปพลิเคชันอัจฉริยะที่รวบรวมข้อเสนอพิเศษ และสิทธิพิเศษจากร้านค้า ผู้ประกอบการ และการรับบริการชำระสินค้า สาธารณูปโภคต่างๆ เพื่อความสะดวกสบาย และความเป็นประโยชน์สูงสุดของผู้บริโภคเช่นคุณ เสมือนเป็นผู้ช่วยส่วนตัวที่จะช่วยเปลี่ยนทุกการจับจ่ายใช้สอยของคุณให้ง่ายขึ้น สะดวกขึ้น และที่สำคัญคุ้มค่ามากกว่าเดิม การใช้จ่ายของคุณจะไม่เสียเปล่าอีกต่อไป เพราะทุกการจับจ่ายของคุณจะเปลี่ยนเป็นรายได้กลับคืนมาให้คุณอีกด้วย ในโลกของ เพย์ออล จะมีเครดิตอิเล็กทรอนิกส์ มีหน่วยเป็น พี เอ ใช้จับจ่ายซื้อสินค้าเปรียบเสมือนแทนเงินสด เพย์ออล กับ สี่ บริการพิเศษเพื่อคุณคนพิเศษ PayDeal PayShop PayCash PayBill จะช้อปปิ้งทั้งทีจะหาทำไมหลายแอปพลิเคชันให้ปวดหัว เพย์ออล รวมไว้ให้คุณหมดแล้วครับ PayDeal ข้อเสนอพิเศษจากร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศ ช้อปปิ้ง สร้างสรรค์ ท่องเที่ยว ที่พัก และอื่นๆอีกมากมาย PayShop เราคัดสรรสินค้าพร้อมโปรโมชั่นพิเศษสำหรับคุณ เตรียมช้อปปิ้งให้จุใจกับสินค้ามากกว่า หนึ่งพัน รายการ แถมมีบริการส่งของปลอดภัย ส่งตรงถึงมือคุณ PayCash จับจ่ายสนุก ใช้สะดวกด้วยมือถือคุณ ไม่ต้องจ่ายด้วยเงินสด ไม่ต้องจ่ายด้วยบัตรเครดิต ชีวิตดีดี จ่ายแล้วได้เงินคืนกลับมาอีก Paybill เราเป็นเหมือนเคาน์เตอร์เซอร์วิสเคลื่อนที่ จับจ่ายได้ทุกบิล ทุกชนิด เพื่อความสะดวกสบายสำหรับคุณชำระค่าสาธารณูปโภคได้ทุกชนิด เพื่อความสบายสำหรับครอบครัวของ เพย์ออล ดีกว่าไหมครับ ถ้าไม่ต้องออกไปต่อแถว ต่อคิวนานๆให้รอ เปลี่ยนมาจ่ายกับ เพย์ออล สิครับ